สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาววิไลลักษณ์ศิลปะเสวต
ดิฉันนางสาว Malinee Jansup ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็จะพาอาจารย์และก็เพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับภูมิปัญญาไทยอย่างหนึ่งของชาวเพชรบุรีนะคะ นั่นก็คือหนังตะลุงนั่นเองค่ะ พวกเรานะคะก็จะพาอาจารย์และก็เพื่อนๆนะคะ มาทำความรู้จักกับหนังตะลุงชื่อดังของเมืองเพชรบุรีนะคะ คณะมหาฟุกลูกเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับก็แนะนำตัวก่อน กับผมนายจิตรภานุคล้ายเพชรนะครับนะหรือว่าชื่อเล่น ชื่อฟลุกนะครับนะก็เป็นหัวหน้าหนังตะลุงคณะมหาฟลุกลูกเพชรสอนครินทร์นะครับนะ ทีนี้ก็จะถามอะไรเกี่ยวกับหนังตะลุงเดี๋ยวพี่ก็จะตอบให้
ค่ะคำถามแรกนะคะ หนูอยากทราบถึงประวัติความเป็นมาของหนังตะลุงก่อนค่ะ
ประวัติความเป็นมาของหนังตะลุงก็ต้องกล่าวถึงเรื่องรามเกียรติ์นะครับนะเรื่องรามเกียรติ์เนี่ย ความเป็นไปเป็นมาก็ต้นกำเนิดก็อยู่ที่ อินเดียนะครับนะมหาภารตะ
ค่ะแล้วประวัติความเป็นมาของหนังตะลุงเมืองเพชรล่ะคะ
ครับก็ต้องกล่าวถึงนายชายแท่งกระจ่าง หรือว่าเด็กชาย นะครับถ้าคนเพชรเขาจะ นายหนังตะลุงเนี่ยเดียวกันเขาจะเรียกว่าเจ็กชายหรือว่าครูชายแตงกระจ่าง ท่านเป็นคนบุกเบิกนะ ของหนังตะลุงเมืองเพชร ก็เรียกได้ว่าท่านเนี่ย ซึ่งตอนนั้นมีนายนางจากเมืองพัทลุงนะครับนะพร้อมโดยสงขลาเนี่ยขึ้นมาแสดง ที่เมืองเพชร คือครูแก้วครูทองเนี่ยเขาขึ้นมาแสดง หนังตะลุงที่เพชรบุรี ทีนี้ครูชายเนี่ยก็ได้ไปชมการแสดง ชื่นชอบอยากที่จะเป็นนักแสดงหนังตะลุง นะครับ ก็เลย มอบตัวเป็นศิษย์นะครับพยายามมอบตัวเป็นศิษย์ พยายามมอบตัวเป็นศิษย์กับครูทั้งสี่คน แล้วก็เมื่อครูทั้งสี่คนเขา รับตัวเป็นศิษย์แล้ว ก็จึงลงไปเรียน รู้ นะครับนะ ที่บ้านของครูที่พัทลุง ที่สงขลามั่งอะไรมั่ง จนชำนาญ ครูทั้งสี่คนเห็นแล้วว่า สามารถที่จะขึ้นมาแสดงได้แล้วก็จึง มอบตัวหนังให้หนึ่งชุดเครื่องดนตรีให้หนึ่งชุด ให้กับครูชายเนี่ยขึ้นมาแสดงที่เพชรบุรี และต่อมาครูชายก็ได้ขึ้นมาแสดงทีนี้ มากล่าวถึงหมื่นเชิดชำนาญหมื่นเชิดชำนาญก็คือครูพุทธหรือว่าเจ๊กพุทธเนี่ย ก็เป็น สืบทายมาจากครูชายอีกทีหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งรุ่นสอง ก็ทีแรกแรกเริ่มเดินทีเนี่ยสมัยครูชายก็ยังแสดงแบบภาคใต้อยู่ แสดงแบบภาคใต้ยังไม่ได้ปรับ ให้เข้ากับเพชรบุรีแต่มาสมัยครูพุทธนี่ ก็เห็นแล้วว่าการ แสดงแบบภาคใต้เนี่ยไม่เข้ากับ คารมหรือว่าเข้ากับจิตของคนเพชรบุรี ก็จึงดัดแปลง รูปแบบการแสดงให้เข้ากับเพชรบุรี นะทั้งดัดแปลงรูปหนังด้วยให้เข้ากับเพชรบุรี นะครับก็โดยการที่นำ บทของละครชาตรีมั่งนะครับนะก็โขนสดมั่งอะไรมั่งเนี่ย เข้าไปแสดงบนเปให้เป็นของเพชรบุรีเองปรับให้เป็นหนังตะลุงเมืองเพชร เนี่ย
ประวัติความเป็นมาของชื่อคณะนี้ค่ะมหาฟุกลูกเพชรสอนนครินทร์นี่มายังไง
ก็ นี่ เพื่อนๆเนี่ยสมัยเรียนมั่งอะไรมั่งเนี่ยก็จะเรียกว่ามหากันบางคนก็เรียกฟุก ก็เลยคิดว่าถ้าลองตั้งชื่อแล้วก็ ตั้งชื่อที่คนรู้จักเลยก็ทั้งมหาทั้งฟุกก็รวมกันเป็นมหาฟุก ความหมายก็คือมหาคือยิ่งใหญ่ ฟุกก็คือได้มาโดย ไม่ได้ตั้งใจ ก็คือเป็นมงคล ความยิ่งใหญ่ได้มาโดยความไม่ตั้งใจ คำว่าลูกเพชรลูกเพชรก็คือเราเป็นคนเพชรบุรีนะครับนะทีนี้สอนครินทร์เนี่ย เราก็ได้ไป รู้จักแล้วก็มอบตัวเป็นศิษย์กับอาจารย์นครินทร์ชาทอง ที่สงขลาศิลปินแห่งชาตินะครับนะท่านก็เลย เรียกได้ว่ามีความเมตตานะให้ใช้สอนครินทร์เพชรบุรีมีคณะเดียวที่ใช้สอนครินทร์ นะครับนะก็เรียกได้ว่าก็เป็นที่มาของชื่อ
ค่ะเราอยากจะรู้ว่าความเป็นมาการก่อตั้งของคณะเนี้ยค่ะเป็นมายังไงคะ
ที่มา การก่อตั้งคณะหนังตะลุงมหาฟุกลูกเพชรเนี่ย เมื่อก่อนพี่ไม่ได้ เริ่มก่อตั้งมา เป็นคณะด้วยตัวเองไปเป็นลูกมือหรือว่าลูกน้อง ของลุงอินบ้านปลายนาก่อน คณะหนังตะลุงบางอินบ้านปลายนาก่อน ก็เริ่มจากการตอกหนังก่อนเห็นตัวหนังแล้วอยากทำ ชื่นชอบตั้งเด็กๆ ใครเข้ามาแสดงที่ ในหมู่บ้านเนี่ยก็จะออกไป ดูทุกครั้งไป แต่ว่าจะแตกต่างจากเด็กคนอื่นคือสมัยเราเด็กเนี่ยเราไม่ดูหน้าจอจะขึ้นไปดูอยู่หลังจอ ก็พอเมื่อชอบแล้วพอโตขึ้นมาก็อยากตอกหนังได้ ก็ลองหัดตอกหนังดูพอตอกหนังเสร็จสับเรียบร้อยแล้วปั๊บเริ่มชอบหนักกว่าเก่า ก็เริ่มไปสมัยอยู่ม.4 ม.4 ก็คืออายุ16ก็เริ่มที่จะไปเที่ยวตามคณะหนังตะลุงต่างๆโดยการไปเที่ยวมากสุดก็คือลุงอินบ้านปลายนาเนี่ยนะก็ได้ไปเที่ยวพอไปเที่ยวไปเที่ยวมาก็เริ่มตีเครื่องมือเริ่มตีเครื่องมือและเริ่มตีกลับก่อน พอตีกลับเสร็จเรียบร้อยตีกลับอยู่2 ปีอ่ะ ไม่ทำอื่น ก็พอเวลาเขาคนเชิดเขาร้อง เขาพูดอะไรเราก็นึกตามร้องตาม พอเวลากลับบ้านมาก็ร้องขี่รถด้วยร้องผิดมั่งถูกมั่งมาอยู่มาวันหนึ่ง คนเชิดของคณะลุงอินเนี่ย เขาได้ลาออก ก็เลยขาดคนเชิด คณะหนังตะลุง มืดแปดด้านแหละไม่มีคนเชิด ก็เลย เราก็เลยบอกว่านะเดี๋ยวจะลองเชิดดูที่ว่าจะเป็นยังไงซึ่งตอนนั้นไม่เคยจับตัวหนังมาก่อนคืนแรกมั่วๆถูกถูกกันจบไปคืนหนึ่ง ก็แสดงว่าครูอนุญาตให้เราเล่น ก็เลยแสดงมาเรื่อยก็เริ่มจากการมั่ว มาเป็นเริ่มจะมีระบบระเบียบ เริ่มจะ เรียกได้ว่าความชำนาญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็จนเป็นที่ยอมรับของ คนดูคนชม ทีนี้ต่อมาก็ลุงอินบ้านไปนาก็ เลย ออกกันมาจากคณะ นะลูกน้อง ก็ออกมาด้วย ลูกน้องออกมาด้วยก็เลยมาตั้งคณะกัน เป็นคณะหนังตะลุงคณะมหาคุ้มลูกเพชรนี่แหละ เราไปดูตัวหนังกันไปดูวัสดุอุปกรณ์ทั้งหลาย
ค่ะเพื่อนๆเราก็มารู้จักเครื่องดนตรีที่ใช้ในการทำการแสดงหนังตะลุงกันเลยนะคะ
เอาละก็ อย่างแรกเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดใน การเป็นเครื่องดนตรีเนี่ยกลองเป็นเครื่องจังหวะที่สำคัญที่สุด หนังตะลุงจะไปต่อได้หรือว่าจะล่มก็อยู่ที่กลอง กลองต่อมาคือปี โทนปีฉาบกับมงตามลำดับมา นี่ก็จะเป็นเรื่องของแผงหนังในแผงนี้ก็จะเป็น ที่ก็ส่วนประกอบเป็นพยัญชนะส่วนใหญ่พยัญชนะต่างๆ
ทำไมเราต้องมีผ้ายันด้วยล่ะคะพี่ฟุก
ก็หนึ่งเพื่อคุ้มกันหลงเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย การ เล่นไสยศาสตร์เยอะ
อ๋อค่ะ
เล่นไสยศาสตร์เยอะแล้วก็ พยัญเมตตามั่งอะไรมั่งก็เป็น เรียกได้ว่าเขาเรียกยังไงล่ะเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ทีนี้ ตัวที่สำคัญที่สุดก็คือพระฤาษีหรือว่าท่านที่หลงเราจะเรียกว่าครูใหญ่ พกตังเยอะด้วย เนี่ยครูใหญ่หรือว่าตัวฤาษีเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวสำคัญที่สุดใน แผงหนัง ตัวใหญ่สุด ส่วนใหญ่แล้วก็จะทำจากหนังเสือ
หนังเสือเหรอคะ
ตัวนี้จะทำจากหนังเสือ นี่หมาก็พันอะไร เป็นพันอะไรแหละตัวนี้หนังเก้า ฉลามกับทศกัณฐ์ ฉลาม กับทศกัณฐ์ สำคัญรองลงมา จะเป็นฉลามกับทศกัณฐ์
อันนี้ทางคณะแกะเองหมดเลยค่ะ
ใช่พี่แกะพี่เอง
โอ้สวยมากเลย
แล้วสี
สีก็สีผสมอาหารเนี่ย เดี๋ยวเรื่องการต่อการใช้สีเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่ง
อืม
ต่อมาก็เป็นรูป ลำตัดสินบน หรือรูปปลายหน้าบทนั่นแหละ รูปลิง ตัวหนังลุงก็มีตัวพระตัวนางตัวยักษ์ตัวลิง แล้วก็จะเป็นหนังตัวตะรูปตลก รูปตลกที่สำคัญของเพชรบุรีก็มี สาม ตัว สามตัวตัวเอกเลยของพี่หลงก็จะเป็นไอ้หน่วย
อืม
นี่หนังเก่าเหมือนกันไอ้หน่วย แล้วก็มาเป็นไอ้กา ไอ้หน่วยเนี่ยลักษณะของเขาคือ จากบุคลิกเลยก็คือ
ของใครคะ
บุคลิกของเขาคือเป็นคนที่เป็นหนังตะลุงตัวเดียวที่ด่าได้ทุกตัวแม้กระทั่งตาฤาษี ด่าได้หมดฤาษีผู้ด่าได้เป็นคนที่ฉลาดเป็นหนังที่ฉลาดมากเพชรบุรี ไอ้กา นิสัยของเขาบุคลิกของเขาก็จะ เป็น ทึม โง่ล้วนๆไม่มีฉลาดเลย ควายล้วนๆเลย ไม่มีวัวปนเลยแหละ เขาจะเป็นคนทึมจะเป็นคนตามไอ้หน่วยอย่างเดียว ตัวฉลาด นี่ไอ้เกี้ยง ไอ้เกี้ยงเนี่ย ไอ้เกี้ยงเขานี่เป็น ตัวที่ว่า โง่แกมยิงอะ โง่แกมยิงคุยขี้คุยตัวเปิดเรื่อง ตัวเปิดเรื่องคือว่าเหมือนวัยรุ่นอะ กูหาเรื่องก่อนเลยจะทำตัวปั๊บกูไปแหละมึงที่เหลือเรื่องมึง ตัวหาเรื่อง ตัวหาเรื่องนะเนี่ยตัวหาเรื่องฉลาดหาเรื่องแต่ว่ากูไปก่อน นี่คือเขาเลย เนี่ยตามบุคลิกแล้วก็จะมี การล้างหนังเนี่ยเราก็จะใช้ตัวเนี่ยขีดลงไป เหล็กจานเนี่ย ขีดลงไปตัวหนังเห็นไหม เนี่ย เนี่ยล้างทีนี้เมื่อล้างเสร็จแล้วทีนี้ก็จะเป็นการทำการตอกแล้ว การตอกเริ่มแรกก็คือจะต้องตอกใช้โดยใช้อุปกรณ์ที่ สำคัญที่สุดก็คือตุ๊ตูเนี่ย หรือว่ามุกตอกหนังแล้วก็จะมี เป็นซิล แต่มาสมัยเนี้ยจะใช้มีดแล้ว ใช้มีดเป็นมีดแกะหนัง แล้วก็เป็นค้อน แล้วก็เป็นเขียง
ค่ะวันนี้นะคะพวกหนูทั้งสองคนนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ตุ๊กมากนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกหนูในวันนี้ในเรื่องของหนังตะลุงนะคะและนี่ก็เป็นของแทนคำขอบคุณสำหรับพวกของพวกหนูทั้งสองคนค่ะมอบให้พี่ฟุกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เรื่อง
ค่ะเดี๋ยวให้พี่ฟุกฝากคณะของตัวเองหน่อยค่ะถ้าใครจะติดต่อจ้างงานไป
ก็หนังตะลุงเมืองเพชรคณะมาพบลูกเพชรนะครับแล้วก็อยู่ตำบลหาดเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับหมู่บ้านมังทะลุ เบอร์โทรก็ 0910415178 นะ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย